สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม Artistic Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมา spoil นะครับตัวละครที่ยังไม่เข้ามาในเซิร์ฟจีนครับมันก็จะเป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะครับด้วยตัวละครที่เหลือในอนิเมะที่ยังไม่เข้ามาครับสำหรับตัวละคร One Punch Man นะครับมันก็มีตัวละครที่เด่นๆยังไม่ค่อยเยอะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นมีเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะอยู่ได้นานนะครับเพราะว่าเซิร์ฟจีนก็เปิดมา1 ปีกว่าแล้วแล้วคนเล่นก็ยังเยอะมากๆอยู่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูฝั่งของฮีโร่ก่อนนะครับฝั่งของคนดีเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเพราะว่าฝั่งฮีโร่นี่ก็มีประมาณ100 ตัวเลยนะครับพวกที่เก่งเวอร์และยังไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับอย่างฮีโร่อันดับ1 คลาส S Bar นะครับผมก็จะไม่พูดถึงนะครับส่วนฝั่งสัตว์ประหลาดนะครับก็อย่างเช่นผู้เฒ่าตะขาบก็มีโอกาสที่จะเป็นบอสด่านนะครับแต่คงจะไม่มีตัวละครให้เราเล่นเพราะว่าตัวมันใหญ่เกินนั่นเองครับตัวพวกนี้ผมก็จะข้ามไปทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันที่ตัวแรกนะครับฮีโร่คลาส S อันดับ 9 เครื่องจักรอัศวินตัวนี้โอกาสที่จะเข้ามาก็มีน้อยมากนะครับแทบจะ 0% เลยด้วยซ้ำเพราะว่าในทางอนิเมะนะครับยังไม่มีการเปิดเผยรูปแบบการต่อสู้อะไรเลยนะครับส่วนในมังงะมันก็จะเป็นเครื่องจักรนะครับที่สามารถแปลงร่างเป็นรูปแบบต่างๆได้รูปแรกมันก็แปลงเป็นครึ่งคนครึ่งม้าสังเกตที่ภายในนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์หมดเลยครับสำหรับรูปที่ 2 ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับกำลังสู้กับผู้บริหารระดับสูงของสัตว์ประหลาดอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ติดตามมังงะถึงตอนนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันแปลงร่างหรือว่าไปรวมร่างกับอะไรนะครับใครที่อ่านมังงะถึงตอนนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับร่างต่อไปนี่ก็จะเหมือนกับหุ่นยนต์เลยนะครับคิดว่าร่างนี้ก็จะไว้ใช้ในการต่อสู้นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นฮีโร่คลาส S อันดับที่ 10 นะครับพิกก็อตตัวนี้จะโผล่มาในภาคที่ 4 นะครับหลังจากจบศึกสงครามผู้บริหารมนุษย์ประหลาดนะครับซึ่งเนื้อเรื่องในเกมตอนนี้ก็อยู่ในภาค 1-3 อยู่เลยนะครับโอกาสที่มันจะเข้าเซิร์ฟนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 20% นะครับเพราะว่ามันมาภาค 4 ก็มาต้นๆเรื่องเลยวิธีการต่อสู้ของมันก็คือกินแม่งทุกอย่างเลยครับไม่ว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันจะตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะครับหรือว่าจะโจมตีทะลุท้องมันออกมามันก็ไม่สนใจนะครับมันจะแดกอย่างเดียวเลยครับตัวต่อไปก็จะเป็นคลาส S อันดับที่ 12 นะครับสุนัขเฝ้ายามตัวนี้มีโอกาสมากกว่า 60% นะครับที่จะเข้ามาเพราะว่าตัวนี้ก็มีการโชว์ skill ไปบางส่วนแล้วนะครับตอนที่สู้กับกาโร่ในอนิเมะถึงจะไม่ได้เปิดเผยนะครับว่ารูปแบบการต่อสู้เป็นยังไงซึ่งผมคิดว่ามันก็เพียงพอที่จะมาดัดแปลงรูปแบบการต่อสู้ลงไปในเกมได้ครับอย่างบางตัวโผล่มาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ตายแล้วทีมงานก็สามารถเอามาดัดแปลงรูปแบบการต่อสู้ลงในเกมได้ครับในอนิเมะตัวนี้ก็หลบการโจมตีของกาโร่แล้วก็ปัดหมัดกาโร่ได้ด้วยนะครับถ้ามันมาผมก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะรอคอยตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับก็ก่อนที่เราจะไปดูตัวละครคลาส A นะครับผมจะพามาดูตัวละครที่เก่งพอๆคลาส S นะครับแต่ไม่ได้เป็นฮีโร่นะครับซึ่งพอมันเข้ามาอยู่ในเกมมันก็จะไปอยู่ rank SSR ครับตัวแรกก็จะเป็นบอมนะครับลูกพี่ลูกน้องกับซิลเวอร์แฟงตัวนี้ก็จะโผล่มาตอนที่มากับซิลเวอร์แฟงนะครับเพื่อหยุดกาโร่แล้วก็ช่วยจีนอตกับซิลเวอร์แฟงนะครับหยุดผู้เฒ่าตะขาบหลังจากเห็นฝีมือการต่อสู้ของเขาแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ในระดับคลาส S เลยนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นซุยริวที่มีฝีมือพอๆกับฮีโร่คลาส S ซุยริวมันก็โผล่มาในงานประลองนะครับแล้วก็ได้ที่ 1 ไปครับซึ่งมันโชคร้ายนะครับดันมาเจอคู่แข่งอย่างไซตามะแล้วก็ผู้บริหารโกเคสึซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าระดับมังกรถึงจะอยู่ในระดับเดียวกัน แต่ก็มีความเก่งที่แตกต่างกันครับยกตัวอย่างเช่นผู้เฒ่าตะขาบนะครับที่ใช้คลาส S ถึง 3 คนก็ยังหยุดไม่อยู่นะครับแต่กับ 2 พี่น้องนินจานะครับที่อยู่ในระดับมังกรเหมือนกันโดนแฟลชประกายแสงนะครับที่อยู่คลาส S คนเดียวตบทีเดียวตาย 2 ตัวเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสเกลพลังนี้แตกต่างกันมากนะครับทั้งที่อยู่ในระดับเดียวกัน ก็จะบอกว่าซุยริวมันไม่ได้กากนะครับแค่มันเจอระดับมังกรที่โหดกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็โดนลุมจนหมดสภาพด้วยนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้าเซิร์ฟนะครับอยู่ที่ 100% เลยนะครับก็อยู่ที่ว่าจะมาที่คิวเท่าไหร่เท่านั้นเองครับเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ฮีโร่คลาส A แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามาอยู่ในเกมก็จะเป็นคลาส SR นั่นเองครับ ตัวแรกก็จะเป็นฮีโร่คลาส A อันดับที่ 3 นะครับ กระเทยซามูไร โอกาสที่จะเข้ามาก็ประมาณ 20%นะครับ เพราะว่าตัวขวาบูชิริวก็เข้ามาแล้วนะครับ ข้อมูลรูปแบบการต่อสู้ก็น้อยมากนะครับ โผล่มาให้ดูแค่ไม่กี่ฉากเท่านั้นเอง แต่รูปแบบการต่อสู้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นนักดาบซามูไร เรียกได้ว่าลูกศิษย์อะตอมิกนะครับติดอันดับ top five ของคลาส A ถึง 3 คนเลยนะครับ ก็มาติดกันอยู่ที่คลาส A นะครับ เพราะว่าผ่านหน้ากากหวานไปไม่ได้ครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นคลาส A อันดับที่ 5 นะครับท็อปแทงพาเตี้ยวครับ ก็จะเป็นแก๊งกลุ่มคนเล่นกล้ามนะครับ จะมีชื่อนำหน้าเป็นท็อปแทงเหมือนกันหมดเลยครับ โอกาสที่จะเข้าเซิร์ฟก็จะมีประมาณ 20%ครับ ตัวนี้ก็ออกมาแค่ไม่กี่ฉากเท่านั้นเองนะครับ รูปแบบการต่อสู้ก็จะไปเหมือนกับพวกตัวท็อปแทงตัวอื่นๆเลยนะครับ ก็จะตัวหนาถึกแล้วก็โจมตีรุนแรงด้วยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Dead Gate Link นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฮีโร่คลาส A ลำดับที่ 8 โอกาสเข้าเซิร์ฟก็จะอยู่ที่ 100%เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้โชว์ skill ในการต่อสู้กับกาโร่นะครับไปจนหมดก๊อกแล้วครับ ก็มาอย่างเท่เลยนะครับ ก็คิดว่าจะได้เห็นตัวนี้ในเร็วๆนี้แน่นอนครับ หมายถึงในเซิร์ฟจีนนะครับ ถ้าในเซิร์ฟไทยเราก็ต้องรอไปยาวๆอีก 1 ปีเลยนะครับ ก็มาต่อที่ตัวต่อไปนะครับกับแก๊งแทงท็อปอีกแล้วครับกับคลาส A ลำดับที่ 9 โอกาสเข้าก็จะอยู่ที่ 20%นะครับ ก็เป็นตัวแท้งธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากโผล่มา 2-3 ฉากเท่านั้นเอง ส่วนตัวต่อไปจะเป็นคลาส A อันดับที่ 11 ทวินเทล ตอนนี้ก็โผล่มาในเรื่องประมาณ 4-5 ฉากนะครับ ถ้ามาก็จะอยู่ในสายอุปกรณ์ โอกาสมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 10%เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้โผล่มาในอนิเมะนะครับ ตัวต่อไปคลาส A อันดับที่ 13 นักปรัชญา ก็มีโอกาสอยู่แค่ 10%เหมือนกันครับ ก็ยังไม่ได้โชว์ skill อะไรมากนะครับ แต่เนื้อเรื่องมันค่อนข้างไกลนะครับ ก็เลยมีโอกาสน้อยที่จะมา ตัวต่อไปก็จะเป็นคลาส A อันดับที่ 16 นะครับ Battlefy DX ข้อมูลการต่อสู้ก็ยังมีไม่มากนะครับ แต่มันสามารถแปลงร่างเป็นตัวตลกๆแบบนี้ได้ครับ เหตุผลที่ทำให้มันแต่งตัวทุเรศทุเรศแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นที่จดจำนะครับในฐานะฮีโร่แล้วก็มันจะได้มีชื่อเสียงนะครับ แต่งตัวธรรมดาโลกไม่จำ เนื่องจากสเกลพลังมันไม่โหดนะครับ มันก็เลยต้องทำอะไรแปลกๆ ให้คนจำได้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฮีโร่คลาส A อันดับที่ 22 นะครับ One Shot ก็จะเป็นสายอุปกรณ์นะครับ อยู่แก๊งเดียวกับซอมบี้แมน ผมสังเกตได้ว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีการเชื่อมโยงกันแบบเป็นกลุ่มๆนะครับ ก็มีโอกาสอยู่ที่ 20%นะครับที่จะเข้ามา ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ กับฮีโร่คลาส A อันดับที่ 24 นะครับกรีนมนุษย์ต้นไม้ ตัวนี้คิดว่าน่าจะอยู่ในสายพลังนะครับ โอกาสเข้ามาก็จะอยู่ที่ 20%นะครับ เพราะว่าข้อมูลนั้นมีไม่ค่อยเยอะ ตัวต่อไปก็จะเป็นฮีโร่คลาส A อันดับที่ 29 นะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะครับ โอกาสเข้าก็จะอยู่ที่ประมาณ 50%นะครับ เพราะข้อมูลการต่อสู้หลุดออกมาค่อนข้างเยอะครับ ก็เป็นการต่อยรัวๆแบบไม่ยั้งนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นฮีโร่คลาส A ลำดับที่ 30 ครับพีทเทอร์รี่ ตัวนี้ก็เหมือนกับหลุดมาจากนิทานญี่ปุ่นนะครับที่ออกเดินทางกับลิงหมาแล้วก็นกนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสเข้าเซิร์ฟประมาณ 20%ครับ เพราะว่าข้อมูลตัวนี้ก็ยังน้อยอยู่นะครับโผล่ออกมาไม่กี่ฉากเท่านั้นเอง ตัวต่อไปก็จะเป็นฮีโร่คลาส A ลำดับที่ 31 ครับ ฟอร์ดก็จะโผล่มาตอนจบภาคสงครามสมาคมสัตว์ประหลาด ตอนนั้นไซตามะก็ขึ้นไปเป็น rank A แล้วนะครับ และไอ้ฟอร์ดนี่ก็เลยไปท้าไซตามะสู้นะครับ เนื่องจากไซตามะนั้นไม่ค่อยเคารพรุ่นพี่ครับ ก็รูปแบบการต่อสู้นะครับก็จะใช้จังหวะดนตรีในการต่อสู้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มสู้กันมันก็ใส่หูฟังแล้วก็เร่งเพลงเสียงดังนะครับทำให้มันไม่ได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ จังหวะนั้นรถของแก๊งฟูบุกิก็มาพอดีครับไซตามะก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยระวังรถ แต่มันก็ไม่ได้ยินนะครับ มันก็กำลังทำท่าต่อสู้ตามจังหวะดนตรีนะครับ แล้วก็ตู้มเรียบร้อยครับโดนรถชน มันก็เลยได้ไปนอนอยู่ในห้องพยาบาลสมาคมฮีโร่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสอยู่ที่ 20%นะครับที่จะเข้ามา ตัวต่อไปก็จะเป็นคลาส A ลำดับที่ 32 นะครับ Shadow Link ตัวนี้ก็น่าจะมาจากหมู่บ้านเดียวกับโซลิกนะครับ ข้อมูลก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีโอกาสอยู่ 20%นะครับที่จะเข้ามา ตัวต่อไปก็จะเป็นฮีโร่คลาส A ลำดับที่ 34 Heavy Kong นะครับ ถ้าเข้ามาก็จะเป็นสายต่อสู้นะครับ ตัวนี้ก็มีโผล่มาในอนิเมะแล้ว ก็มีโอกาสอยู่ 50%นะครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟ ตัวต่อไปก็จะเป็นฮีโร่คลาส A ลำดับที่ 34 นะครับเฟียเทอร์ตัวนี้ข้อมูลการต่อสู้ก็หลุดออกมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างไกลนะครับ ก็มีโอกาสอยู่ที่ 20%นะครับที่จะเข้ามา ตัวต่อไปก็จะเป็นฮีโร่คลาส A อันดับที่ 35 ครับแอร์ ตัวนี้ก็ห้าวจัดเลยนะครับ ไปท้าสู้กับพิกก็อตอันดับที่ 10 ของคลาส S แต่ก็ไปโดนสัตว์ประหลาดจัดการซะก่อนนะครับ เกือบตายเลยนะครับ คอทะลุเลย และพิกก็อตก็จับสัตว์ประหลาดตัวนั้นกินเข้าไปนะครับ สัตว์ประหลาดมันก็โจมตีออกมาทะลุนอกท้องพิกก็อตเลยนะครับ พวกสมาคมฮีโร่ก็รีบมาหาพิกก็อตนะครับ แล้วก็บอกพิกก็อตว่ารีบไปโรงพยาบาลกันเถอะครับก็อตมันก็บอกว่าโอ๊ยฉันไม่เป็นไรหรอก คนที่สมควรจะไปโรงพยาบาลคือฮีโร่คลาส A แอร์ต่างหากและพิกก็อตมันก็ไปทำงานต่อนะครับ ส่วนแอร์ก็ถูกส่งไปโรงพยาบาลสมาคมฮีโร่นะครับ จริงๆ ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาก็ตายไปแล้วนะครับ แต่เนื่องจากสมาคมฮีโร่มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้านะครับ มันก็เลยดัดแปลงคอแอร์ให้เป็นหุ่นยนต์ไซบอร์ก ตัวนี้ก็จะมีโอกาสอยู่ที่ 30%นะครับที่จะเข้ามา เพราะมันยังไม่ทันได้โชว์ skill เลยนะครับ ก็ไปนอนโรงพยาบาลก่อนซะแล้ว มันก็ไปนอนเล่นอยู่ที่เดียวกับฟอร์ด ตัวต่อไปฮีโร่คลาส A อันดับที่ 36 นะครับ กบโซ่ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสเข้ามาอยู่ที่ 100%นะครับ เพราะว่าโผล่ออกมาบ่อยมากๆเลย ตัวนี้ก็จะอยู่แก๊งเดียวกับไอ้ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ Butterfly XD เคยรวมกับฮีโร่ class B ต่อสู้กับกาโร่เหตุผลที่ใส่หมวกกบนะครับก็เพื่อให้เป็นที่น่าจดจำนะครับแล้วก็เป็นที่รักของเด็กๆ แต่พอถอดหน้ากากออกมาก็เป็นแค่ตาแก่นะครับก็ไม่ได้เข้ากับ character เท่ๆไปเลยนะครับต่อไปก็จะเป็น class B แล้วนะครับกับ class B ลำดับที่6ไวฮอนนะครับตัวนี้ก็จะมีโอกาสเข้ามา 100% นะครับเพราะว่าโชว์ skill ในศึกสู้กับกาโร่แล้วนะครับก็คือไอ้แก๊งที่มันไปสู้กับกาโร่นะครับจะเข้าเซิร์ฟแน่นอนครับเพราะว่ามันเด่นนะครับแล้วก็โชว์ skill กันไปแบบหมดก๊อกเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นฮีโร่ class B ลำดับที่ 20 ครับนายแว่น ตัวนี้ถ้าเข้ามาก็น่าจะเป็นตัว support นะครับก็จะมีโอกาสเข้าเซิร์ฟอยู่ที่ 100%นะครับอยู่ที่ว่ามันจะอยู่ที่คิวเท่าไหร่เท่านั้นเอง ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่ามันต่อสู้ยังไงเนาะตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นฮีโร่ class B ลำดับที่ 43 นะครับกันกันก็โอกาสเข้ามาก็อยู่ที่ 100%นะครับก็จะเป็นสายอุปกรณ์ครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น class B ลำดับที่ 99 นะครับชูเตอร์ตัวนี้ก็มีโอกาส 100% เหมือนกันนะครับที่จะเข้าเซิร์ฟ ส่วนมากก็จะเป็นสายอุปกรณ์ทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะให้ดูแบบเป็นภาพรวมแบบกลุ่มๆไปเลยนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็น class B นะครับที่โผล่ออกมาไม่กี่ฉากก็จะมีโอกาสอยู่ที่ 20%นะครับที่จะเข้ามา บางตัวนี่ก็อย่างเท่เลยนะครับ น่าจะเป็นตัวหลักซะด้วยซ้ำ
Trying to protect your soul.
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกัปตันมิซุกินะครับ class B ลำดับที่ 71 ส่วนนี้ก็จะเป็นฮีโร่ class C นะครับ ซึ่งก็จะมีโอกาสอยู่ 20% นะครับที่จะเข้ามาเป็นตัวละคร class N นะครับ
The only thing I can
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
by step, the clock is ticking, but
อย่างตัวนี้ก็โคตรเท่เลยนะครับ
I've been flying from town to
ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นแก๊งแทงท็อปนะครับ ซึ่งมีโอกาสประมาณ 50% ที่จะเข้ามา
I've been all around the globe trying to protect.